สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้นะคะคีราก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปเที่ยววัดกว่างเหรินซื่อนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดลามะที่แห่งเดียวในมณฑลส่านซีเลยนะคะ วัดนี้ค่ะคีราจริงๆก็อยากจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำคลิปเลย เพราะว่า ถือว่าเป็นวัดที่คีราชอบมากที่สุดเลยนะคะ คือ ที่ซีอานเนี่ยก็มีวัดอยู่หลายวัดเหมือนกันนะคะ ก็ตามสไตล์เนื่องจากว่าซีอานเนี่ยเป็นเมืองหลวงเก่าของ สิบสาม ราชวงศ์นะคะ แต่ว่า ความรู้สึกส่วนตัวของคีราอาจจะเป็นคนที่ถูกจริตกับวัดลามะนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างจะมีสีสันที่สวยงามนะคะ เราอาจจะเป็นจริตคนชอบของสวยงามนะคะ ก็เลยมีความอชอบวัดนี้มากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ตัววัดเนี่ยนะคะจะอยู่ติดกับกำแพงเมืองของซีอานกำแพงเก่าเลยด้วยนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ก็ค่อนข้างพิเศษนะคะ ข้างในวัดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวคีราจะพาจะพาเพื่อนๆไปชมด้วยกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ
ด้านหน้าวัดเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ แจกน้ำมีผ้าเย็นนะคะ แล้วก็มีพัดด้วยนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่ค่อนข้างเป็นมิตร แล้วก็อยากให้เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าหลายวัดบางทีก็มีค่าเข้านะคะ แต่ว่าวัดเนี้ยเอ่อตอนนี้ไม่มีค่าเข้านะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าแต่ก่อนอาจจะมีค่าเข้านะคะ เมื่อเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ เหมือนว่าจะเป็น ยี่สิบ หยวนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนจะเคยเห็นในในที่นักท่องเที่ยวในหลายๆปีที่แล้วเขาเคยโพสต์ไว้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ มันเหมือนจะเป็นจุด Check-in แห่งใหม่ของคนจีนที่ที่ ซี อาร์ เลยนะคะ จะเห็นว่าเขาก็เข้ามาถ่ายใส่รูปใส่ชุดท่านฝูถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็น แกะสลักอะค่ะที่เอ่อ เป็นสมเด็จพระเจ้าคังซีนะคะมีราชโองการให้สร้างวัดนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นวัดเดียวนะคะ ที่เป็นวัดของนิกายลามะนะคะ ในมณฑลส่านซีเลยค่ะ แล้วคืออยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า คือคีร่าเนี่ยได้มาวัดเนี้ยตอนปลายปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนั้นยังเป็นช่วงที่จีนก็ยังมีการล็อกดาวน์เป็นระยะระยะนะคะ ได้เห็นเรียกว่า วิวัฒนาการไหมเรียกไม่ถูกอะค่ะ คือ คือตอนนั้นน่ะ คนมาเที่ยววัดเนี้ยน้อยมากเลยค่ะ แล้วก็คนที่ ที่ได้เห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สูงอายุอะนะคะ แต่พอช่วงหลังมาเนี่ยค่ะ ก็เริ่มแบบว่าเห็นแบบวัยรุ่นมามากขึ้น แล้ว แล้วเนี่ย แล้วช่วงเนี้ยก็คือเรียกว่าวัยรุ่น เหมือนจะเห็นวัยรุ่นนอกจากมาถ่ายรูปด้วยนะคะ มาขอพรกันมาก มากกว่าคนที่แบบว่าวัย วัยสูงอายุซะอีกอะค่ะ ทางด้านหน้าวัดเนี่ยนะคะ องค์ประธานก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เป็นปางพันกรค่ะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าสำหรับใครที่อยากมาขอพร เรื่องขอคู่นะคะ ก็มีคนแนะนำให้มาไหว้ที่วัดนี้เลยนะคะ แต่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงอาจจะต้องรอดูกันเองนะคะ ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ แต่ว่าคีร่าไม่กล้าให้ เป็นชื่อค่ะ เพราะว่ายังกำลังพยายามสร้างความคุ้นเคยนะคะ กับวัดใน ในเมืองจีนอยู่นะคะ ส่วนใหญ่วัดที่จีนเนี่ยค่ะ เขาก็จะนับถือพระโพธิสัตว์หลายองค์นะคะ ค่ะเนี่ยค่ะก็บริเวณรอบวัดสีสันจะค่อนข้างจะแตกต่างกับวัดจีนโดยทั่วไปนะคะสำหรับวัดนิกายลามะค่ะรู้สึกว่า อืมสีสันจะเยอะกว่าค่ะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆนะคะที่ไม่สามารถให้ชื่อของเอ่อ พระโพธิสัตว์หรือว่าเป็นเทพที่อยู่ในวัดนี้ได้นะคะเพราะว่าพอเป็นเอ่อศาสนาที่เป็นต่างนิกายกันบางทีเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับชื่อนะคะ ค่ะก็ถือว่าเอาบรรยากาศคร่าวๆให้ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกันแล้วกันนะคะ ด้านนี้ก็เขาก็จะกราบแบบทิเบตนะคะเป็นการกราบแบบลงไปนอนที่พื้นนะคะ ส่วนมาทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นการเอ่อลูบเหมือนเป็นระฆังนะคะตรงตรงตรงตัวมีตัวอักษรด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นคาถาคือเรียกว่าเวลาเราลูบไปเนี่ยเหมือนเป็นการสวดขอพร แบบหลายรอบมากเลยค่ะก็คือเรียกว่ารับพลังแล้วก็เป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะคนจีนก็จะชอบมาเดินเป็นแบบเป็นเป็นการเป็นการลูบระฆัง ส่วนทางนี้จะเป็นต้นโพที่นำมาจากอินเดียนะคะวัดดูแลอย่างดีมากเลยนะคะในตู้เนี้ยนะคะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะเขาก็จะปิดไม่ให้ลมหนาวไม่ให้โดนลมหนาวเลยนะคะเรียกว่ารักษาอย่างดีมากเลยค่ะ ด้านหลังของโถงเทพเจ้ากวนอูเนี่ยนะคะจะมีตัวแกะสลักนะคะเป็นนักบวชนะคะแล้วก็ได้สถิติ Guinness Book ด้วยนะคะ ส่วนในอาคารหลังนี้ตอนนี้ก็คือเขามีการทำพิธีอยู่ด้วยนะคะ ก็พิธีก็จะมีการทำมีการสวดในในช่วงแตกต่างกันในในช่วงของแต่ละวันนะคะ
ก็ตอนนี้ตอนช่วงที่คีร่ามาเนี่ยนะคะก็คือเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะก็อาจจะได้ถ่ายได้เห็นบรรยากาศด้านนอกเอ่อที่เขาได้ทำพิธีกรรมอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็ จะมีนักบวชนิกายลามะนะคะเขาเป็นผู้ดำเนิน พิธีกรรมนะคะค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ประทับใจนะคะความสวยงามของวัดนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับอาคารด้านหลังเนี่ยนะคะค่อนข้างจะพิเศษนะคะเพราะว่าด้านในเนี่ยมีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุด้วยนะคะส่วนความพิเศษเนี่ยก็คือว่าพระบรมสารีริกธาตุของเอ่อที่ได้ประดิษฐานอยู่ด้านในเนี่ยนะคะเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่พระบรมวงศานุวงศ์ของทางเมืองไทยนะคะที่ได้ถวายให้แก่วัดนี้นะคะค่ะแล้วก็จะมีด้านในก็จะมีเป็นองค์พระศรีอริยเมตไตรนะคะก็คือส่วนสูง เท่าสองชั้นของของตัวตึกด้านหลังนี่เลยนะคะแต่ว่าอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะว่าเอ่อ อาจจะไม่ได้สามารถ ถ่ายบรรยากาศของด้านในได้นะคะถ้าถ้าถ้าจะถ่ายก็จะได้เห็นแค่ด้านนอกนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ว่า เพื่อนๆคงจะได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า วัดลามะเนี่ยค่ะจริงๆแล้วสีสันเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากวัดจีนทั่วๆไปไม่รู้สิคะคิดว่ารู้สึกว่าสีสันจะจะเยอะกว่านะคะแล้วก็รู้สึกว่าถูกจริตมากกว่าเหมือนแบบว่าอย่างตอนที่อยู่ปักกิ่งเหมือนกันนะคะวัดที่ชอบที่สุดก็ก็เป็นวัดเอ่อเป็นวัดเอ่อหยงเหอกงนะคะซึ่งเป็นวัดของเอ่อลามะเหมือนกันนะคะเป็นเป็นเป็นนิกายลามะนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านนอกของเอ่อตัวตึก ตัวนี้นะคะตัวตัวตึกอาคารหลังนี้นะคะ
เนี่ยค่ะด้านในอาคารนะคะองค์องค์ด้านหน้าที่เป็นองค์องค์องค์เล็กกว่าหน่อยก็คือเป็นพระสมณโคดมนะคะ แล้วก็องค์ใหญ่ด้านหลังก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรค่ะ ด้านนี้จะเป็นซ้ายมือเนี่ยนะคะจะเป็นส่วนที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ทางพระบรมวงศานุวงศ์ของไทยได้ถวายไว้ เนี่ยนะคะ พอเราออกมาจากอาคารเมื่อสักครู่นี้นะคะ หัน เอ่อ เลี้ยวขวานะคะ มาทางกำแพงเนี่ยค่ะ จะมองเห็นว่ามีตรอกเล็กๆนะคะ แต่จริงๆพอเดินเข้าไปแล้วนะคะ นิดเดียวค่ะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ มีเป็นเหมือนเป็นสถูปนะคะ แล้วก็ ด้านบนนะคะ อันนี้คือแผ่นคาถาทั้งนั้นเลยนะคะ ถือว่าตรงนี้ค่ะ เป็นจุดรับพลังอย่างดีมากเลยนะคะ เพราะว่าในความเชื่อของคนทางทิเบตนะคะ ก็คือเวลาที่ลมสะบัดเนี่ย ก็คือเป็นการเหมือนเป็นคัดการที่คาถาสวดมนต์นั่นนะคะ เป็นแบบว่า เอ่อ เหมือน เหมือน เหมือนเป็นการสวดมนต์ เหมือนเป็นการขอพรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย ก็เลยเรียกว่าเหมือนเป็นจุดที่แบบว่ารับ <laughs> รับสิริมงคลได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากๆเลยค่ะ ด้านหลังเขาก็จะมีแผ่นไม้นะคะ ที่ไว้เขียนขอพรนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรง ตรงตู้เนี่ยนะคะ ก็คือเราไปสแกนนะคะ เอ่อ ยี่สิบ หยวนค่ะ แล้วก็เอาแผ่นไม้มาเขียนขอพรได้เลยนะคะ ทางด้านนี้ก็มีตู้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเจดีย์อีก อีก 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 อีกองค์หนึ่งแล้วกันนะคะ คือไม่แน่ใจว่าเป็นเรียกเป็นเจดีย์หรือเปล่าค่ะ สีสันสวยงามมากเลย แถวยาวตรงนี้นะคะ เขาก็ เอ่อ คนจีนต่อแถวเข้าไปสักการะ เอ่อ เทพตรงนี้จะเป็นขอพรในเรื่องโชคลาภอะนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นสัตว์ที่เป็นสิริมงคลนะคะ ให้เรามาลูบๆนะคะ ให้แบบว่ามีเงินมีทอง ค่ะ เห็นไหมคะวัดเนี้ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาเราช่วงที่คีร่าพาเดินชมวัดเนี่ยค่ะ มีคนใส่ชุดจีนนะคะ เยอะมากมายในแบบว่าก็คือ เพราะว่าวัดสวยอะค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับกำแพงด้วย มันก็เลยเป็นจุด Check-in ที่คนจีนในระยะหลังๆมาเนี่ยชอบชอบมากันมากเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะวัด Guangrensi สวยงามไหมคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนกับที่คีร่าชอบนะคะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับชมความสวยงามนะคะพร้อมกับรับสิริมงคลไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคีร่าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ก่อนจากไปนะคะฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคีร่าด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ